เป็นว่ากระเป๋าหนูอ่ะไปอยู่ในชื่อของคนที่ตกเครื่อง แล้วชุดทั้งหมดชุดแสดงโชว์อยู่ในนั้นหมดเลย ตอนแรกก็เลยคุยกับทาง ผู้จัดนะคะว่าจะขอขึ้น3 ทุ่มก็คือ late ไปประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้คือด้วยความที่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเครื่องอ่ะดัน delay ออกไปอีก ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ช้าแบบช้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์หนักพอสมควรค่ะ เพราะว่ามันหลายชั่วโมง มันไม่ใช่ late แค่แบบว่า เป็นจำนวนนาทีอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นชั่วโมงใช่
เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีที่ไม่ว่าใครก็อยากจะไปฟังเธอแสดงสดสักครั้งสำหรับลำไย ไหทองคำหลังเกิดดราม่าครั้งใหญ่เดินทางไปแสดงที่ต่างประเทศแบบเต็มวงครั้งแรกแต่เกิดความผิดพลาดทำให้ขึ้นแสดงล่าช้าหลายชั่วโมงจนทำให้แฟนคลับทนไม่ไหวโห่ร้องขอเงินคืนก็เลยเป็นเหตุให้เธอต้องออกมาชี้แจงครั้งต่อไปจะระมัดระวังให้มากกว่านี้
เหตุการณ์ก็อุบิเหตุจริงๆค่ะ เนื่องจากว่ามีทีมงานตกเครื่องค่ะ แล้วก็กระเป๋าหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้คือตกเครื่อง2คนก็คือพี่เนมแล้วก็มือกีตาร์อีกคนนึงในวงอะค่ะ แล้ว พอดีว่าเรื่องโหลดกระเป๋าเงี้ยมันก็ต้องแบบว่าแชร์น้ำหนักกันค่ะ แล้วกลายเป็นว่ากระเป๋าหนูอะไปอยู่ในชื่อของคนที่ตกเครื่อง แล้วชุดทั้งหมดชุดแสดงโชว์อยู่ในนั้นหมดเลย ตอนแรกก็เลยคุยกับทาง ผู้จัดนะคะว่าจะขอขึ้น3 ทุ่มก็คือ late ไปประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้คือด้วยความที่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเครื่องอ่ะดัน delay ออกไปอีก ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ช้าแบบช้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะก็ในเรื่องของเวลาเนี่ยแหละค่ะก็อาจจะต้องอันนี้ก็ต้องขอโทษนะคะแฟนๆที่มารอชมกันนะคะเพราะว่าวันนั้นแฟนๆก็มาตั้งแต่ตอนกลางวันเลยอะค่ะนี่เข้าใจเลยจริงๆต้องขอโทษจริงๆแล้วคือบางคนก็คอมเมนต์ว่าทำไมลำไยมาถึงแล้วยังไม่ขึ้นเลย อันนี้คือหนูเองก็มีการปรึกษากับทางผู้จัดค่ะว่าเราจะเอายังไงกันดีจะตอนแรกก็มีการให้แดนเซอร์ชายขึ้นไปโชว์ก่อนเพื่อแก้หน้าก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องรอชุดแล้วก็รอเครื่องดนตรีด้วย แล้วหลังจากนั้นก็พอเวลามันแบบยังไม่สามารถขึ้นโชว์ได้ก็เลยมีการประกาศเพราะว่าแฟนๆบางคนก็คิดว่าตัวหนูเองเป็นคนตกเครื่องหรือว่าลำไยจะไม่มาหรือเปล่าไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยมีการประกาศไมค์ออกไปก่อนรอบที่2ค่ะเพราะรอบที่3มันดึกมากจริงๆคือคนก็เริ่มแบบรอไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องสุดวิสัยต้องขึ้นไปในชุดที่ยังไม่พร้อมค่ะซึ่งชุดวันนั้นน่ะก็คือเป็นชุดที่หนูใส่ขึ้นเครื่องมาแล้วคือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะก็ขึ้นไปร้องได้ตอนไม่มีดนตรีคือจริงๆอ่ะหนูไม่ได้มี backing track ไม่ได้มีอะไรไปเลยเพราะว่าเราไปวงสดค่ะก็ได้มีการแบบประสานด่วนกับทางทีมไทยว่าต้องส่งไฟล์มาด่วนเลยส่งไฟล์เพลงค่ะมาด่วนตอนนั้นคือมันด่วนที่สุดได้ตอนนั้นจริงๆต้องขอโทษอีกครั้งที่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังนะคะแล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปจะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีกนะคะก็
แต่ชาวเน็ตเขาก็ถามว่าทำไม
ค่ะ
ก่อนที่จะมีแบบเกิดดราม่าทำไมเราไม่อธิบายก่อนอะไร
ค่ะ อ๋ออธิบายไปแล้วค่ะก็มีการประกาศไปแล้วแล้วก็ทางผู้จัดก็บอกว่ามีการบอกเบื้องต้นไปแล้วก็ครั้งต่อไปมันก็ต้องวางแผนอะไรให้มันดีมากขึ้นค่ะยิ่งถ้าต่างประเทศไม่ใช่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็ไม่เคยไปทริปยาวๆเราเองอาจจะใหม่ด้วยนี่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ครั้งต่อไปถ้าเราจะทำอะไรเราก็อาจจะต้องดูดีๆกว่านี้ค่ะ
อันนี้เป็นการไปทัวร์ต่างประเทศครั้งแรกของลำไย
ดูดีๆกว่านี้ค่ะ
อันนี้เป็นการไป ทัวร์ต่างประเทศครั้งแรกของลำไยค่ะ
ถ้าไปทั้งทีมครั้งแรกค่ะที่ไปแบบเต็มวงอะนะคะเพราะว่าปกติถ้าไปก็จะเป็นไปหนูแล้วก็นักร้องชายไม่ได้ไปเต็มวงไปแบบว่าเป็น
full team อันนี้
backing track ค่ะอันนี้คือครั้งแรกที่ไปทั้งทีมเลยค่ะ
พอ
ใช่
full team แล้วก็ดันเจอแบบเหตุแบบนี้ขึ้นมาเนาะ
ใช่หนูกระเป๋าหายตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะแล้วหนูแบบ เราหายวันแรกแล้วได้คืนวันที่6เนี้ยมันก็แบบ หลายเหตุการณ์มากที่มันใหม่มากๆสำหรับเราเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยเลยค่ะ
พร้อมเผยสถานะหัวใจกับหนุ่มปุ้ยแอลกอฮอล์ยังแฮปปี้เหมือนเดิม และตอบคำถามเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปี อาจจะยังไม่ได้เคาะวันที่แน่นอน เพราะเวลาซ้อมไม่พอ ยังไม่พร้อมอยากทำให้ดีที่สุด
มีเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็โอเคค่ะ
ดูแลเป็นพิเศษเลยไหมคะ
เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเรื่องเราทำงานหนักมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มคุยกันอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือพี่เขาเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรื่องการทำงานเรื่องอะไรเงี้ย
เขาก็มีแซวตัวเองด้วยเหมือนกันว่าคิวงานลำไยยาวมากแต่ของเขาแบบเดือนหนึ่งมีห้างาน
เออเขาเป็นคนจริงๆเขาเป็นคนตลกนะแต่มันเขาเป็นคนไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่แต่จริงๆถ้าเกิดได้สนิทเขาเป็นคนตลกแล้วก็เป็นคนมุมเนี้ยค่อนข้างเยอะค่ะแต่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้แบบออกสื่ออะไรเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วตอนเราเจอดราม่าเขายังไงบ้างให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
เขาก็ไม่พูดอะไรเลย <laughs> ไม่แบบก็คุยปกติไม่ได้พูดถึงอะไรถ้าเกิดมันไม่ได้เรื่องที่แบบว่ามันอะไรจริงๆเขาก็จะไม่ค่อยพูดถึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะพูดในมุมของเขามากกว่า
อืมงานก็
ใช่
happy ความรักก็ happy มี plan ไหมคะ
เรื่องอะไรคะ
plan ข่าวดีอะไรเงี้ย
อ๋อยังค่ะตอนนี้ก็ยังทำงานเรื่อยๆอยู่ค่ะเพราะว่างานเราก็ยังแบบมีอีก
อืม
คิวมีคิวอีกอยู่ค่ะ
พี่ขอแล้วถามคอนเสิร์ตใหญ่ที่หลายคนรอคอย
อ๋อค่ะ
สรุปยังไงมันไม่ใช่ปลายปีนี้แล้วเหรอหรือยังไง
ตอนนั้นยังไม่ได้คือคนเรียกร้องมาเยอะมากแล้วจริงๆเราอยากจะจัดให้เร็วที่สุดแต่ว่าด้วยความที่ว่าคิวเรามันแบ่งเวลาซ้อมพอมาคุยกันอีกทีมันแบ่งเวลาซ้อมให้มันเต็มที่ไม่ได้จริงๆอะค่ะคือถ้าเกิดจะซ้อมได้ก็แบบหนูรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่แล้วถ้าเกิดอะไรที่เราไม่เต็มที่หนูรู้สึกว่ามันจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควรเราจะทำได้ดีกว่านี้เราก็เลยยังไม่ได้เคาะวันนะคะถ้าเกิดจะทำทั้งทีหนูอยากทำให้มันดีเลยอยากเอาเวลาไปลงทุนเต็มที่กับตรงนั้นคือถ้าเรายังไม่เต็มที่ก็เลยยังไม่อยากเคาะวัน
ราชมังด้วยมั้งมันก็เป็นประวัติศาสตร์
โอ้ ราชมังเลยเหรอ
ได้ไหม คิดว่าได้ไหม
คือ
คนเรียกร้องอ่ะ
จริงเหรอคะคือสำหรับครั้งแรกอาจจะต้องแบบลองเชิงดูก่อนค่ะก็ยังไม่มั่นใจขนาดนั้น
แสดงว่ายังไม่ได้เคาะสถานที่
ยังค่ะยังค่ะ
แฟน request ต่าง
ยังค่ะก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็อยากมาให้กำลังใจอันนี้ดีใจมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆที่ทำให้ลำไยแล้วก็ทีมงานอยากทำงานต่อนะคะแต่พอทำครั้งนึงเราอยากทำให้มันดีจริงๆถ้าเราไม่อยากให้คนมาดูแล้วรู้สึกว่า อ้าวก็ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราอยากเต็มที่จริงๆก็เลยอาจจะขอเวลาหน่อยค่ะ
ๆแสดงว่าสเกลนั้นก็คือไม่ใช่แน่นอน
ปีหน้า
อันไหนนะคะ
สเกลราชมังยังไม่ใช่
แบบราชมังแน่นอน
ยังไม่กล้าบอกอะไรเลย ค่ะ
ปีหน้าไหม
ต้องมีที่ซ้อมก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิด confirm ชัวร์ๆแล้วเดี๋ยวจะประกาศอีกทีนะคะ
เมืองทองธานี
อ๋อ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรา
เอ๊
ค่ะ
ปีหน้า
ปีหน้าต้องแล้วนะ
จริงเหรอทันไหมอะแม่
หรือว่าปลายปีนี้ไหมล่ะบางคนเขาเคลียร์คิวเพราะเขาคิดว่าพฤศจิกาธันวาปีนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โหถ้าปีนี้ไม่ทันจริงๆค่ะ ปีหน้าเดี๋ยวรอฟังอีกทีค่ะ
แล้วอย่างคอนเสิร์ตต่างประเทศอะไรมีว่า
ต่างประเทศตอนนี้มี ออสเตรเลียค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูยังไม่แน่ใจว่าช่วงไหนแต่ว่าเป็นคิวที่ เซ็นสัญญาไว้แล้วค่ะ
เป็น full team ไหมหรือว่า
เป็น full team ค่ะเป็น full team อันนี้ก็มีการคุยหลังบ้านกันแล้วว่าคือถ้าไปต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องแบ่งวันกันแล้วนะคือจริงๆอ่ะจริงๆทริปเนี้ยค่ะไม่ได้มีงานทุกวันมีการแบ่งวันพักกันแต่ว่าพอเราไปแล้วก็มีเจ้าภาพหลายเจ้าที่แบบ อยากจะได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ <laughs> ใช่ใช่
จะเป๊ะขึ้นแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะกับการแบบทีมดูแลทีมที่พาไปอาจจะต้องทีนี้เราอาจจะต้อง เป๊ะมากกว่าเดิมด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของลำไยและทีมงานเลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ถึงแม้ลำไยจะยังไม่ได้เคาะวันคอนเสิร์ตใหญ่ แต่เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนก็รอกดบัตร รอไปสนุกเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ